สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Milk The Duck นะครับ ก็ได้รับ คำถามนะครับจากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูผ่านทางหน้า channel ของผมนะครับว่าเฮ้ย อัดหน้าจอยังไงให้มีเห็นหน้าตัวผมด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำครับตัวโปรแกรมนะครับที่ใช้นะครับชื่อ MOBIZEN เนี่ยครับ MOBIZEN นะครับเข้า Play Store นะครับแล้วก็ search MOBIZEN นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับหลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเวลาตอนใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับกดเข้าไปเลย กดเสร็จปุ๊บตัวเครื่องแล้วมันจะขึ้นไอคอนนะครับอันนี้คือผมเซตไอคอนของผมเองแล้วนะครับปกติแล้วมันจะเป็นไอคอน default ของตัวมันนะครับที่เป็นตัว M อันนี้นะครับแต่นี้ในเมื่อว่าผม ทำการแก้ไขนะครับเราสามารถแก้ไขเป็นไอคอนของเราได้นะครับเพื่อให้มันขึ้นแบบนี้เท่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นโลโก้ของช่องเองนะครับ ในการใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดทีนึงครับมันจะขึ้นมาเป็นรูป3อันนะครับอันบนคือถ้าเราต้องการถ่ายปั๊บกดอันบนปุ๊บมันจะอัดหน้าจอเราทันทีนะครับอันล่างก็คือ capture หน้าจอนะครับเช่นนี้ผมกดนะครับก็จะถ่ายหน้าจอนี้ไว้เลยนะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเมนูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดอัดไปด้วยนะครับ มันก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับเราจะมีหน้าจอขึ้นมาเล็กๆอันนี้เราต้องไปเซตนะครับให้ขึ้นหน้าเรานะครับซึ่งหน้าผมเองที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่นะครับตอนนี้มันกำลังทำการอัดแล้วนะสิ่งที่เราต้องการดูก็คือ setting นะครับถ้าเมื่อกี้เราเลือกหน้า setting นะ มันก็จะมีให้เราเลือกตามนี้เลยนะครับ ขนาดวิดีโอนะครับเราต้องการอัดเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับคุณภาพเท่าไหร่กี่เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะ Air Circle Option นี่นะครับอันนี้คือที่ผมเซตเป็นโลโก้ของผมเองนี่นะครับปกติมันจะขึ้นเป็นตัว M อย่างนี้นะฮะในการที่เราจะให้มันขึ้นอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกมันน่าจะให้ดูโฆษณานะครับเพื่อจะเอาโลโก้เขาออกแล้วก็ใส่โลโก้ของเรานะครับแต่ในการที่เราใช้แบบ full option เลยนะครับเราก็ต้องเป็นเวอร์ชันแบบเสียตังค์นะครับที่เป็นรูปหมวกนี่ฮะ ถ้าจะใช้ก็คือต้องเสียตังค์ให้เขานะครับเป็นรายเดือนราย 6 เดือนรายปีนะครับแต่ของผมใช้ฟรีเวอร์ชันนะฮะสำหรับเราก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เท่าที่ดูนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเราอัดไว้ด้วยเห็นหน้าผมแล้วเนาะจะได้เห็นสำหรับให้มันเห็นหน้านะครับก็ไม่ยากครับ นี่ Face Cam Enable เห็นไหม Set Enable ไว้เลยนะครับก็จะสามารถเห็นหน้าตัวเองได้แล้วเนี่ยครับจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นวงกลม ถ้าเลือกวงกลมอ๋อไม่ได้ผมกำลังอัดอยู่เปลี่ยนไม่ได้โอเคก็คือเลือกได้ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมนั่นเองนะครับในกรณีของผมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วเราก็ส่องหน้าเราตลอดอย่างนี้เราก็จะเห็นหน้าเราตลอดเวลาในการที่เราทำการถ่ายนะครับ My own watermark อันนี้โดน disable ไว้นะครับ เพราะในกรณีที่เราใช้งานมันได้นะครับ เราต้อง ทำการ จ่ายตังค์นะฮะเนี่ยฮะ เป็นแบบพรีเมียมเนี่ยนะครับ ต้องจ่ายตังค์เขาก่อนนะครับเนี่ยเพื่อจะ enable ครับรูป crown นะครับ รูป เขาเรียกว่านะมงกุฎเนี่ยนะครับ ก็ เราผมลองกดให้ดูเรากดไม่ได้ ลองอัดกดไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่จะเล่นนะฮะก็ มีสิ่งสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ การเขาดาวจะเอากี่วินะครับ แล้วก็ เวลาที่อัดไปแล้วคุณต้องการเก็บมันไว้ที่ไหนนะครับ ในตัวเครื่องหรือว่าในเมมข้างนอกก็แล้วแต่เราจะเซตได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการอัดไปแล้วนะครับ สมมุตินี่ตอนกรณีนี้ผมอัดเสร็จแล้ว ผมต้องการไปดูว่ามันอัดเป็นไงบ้าง ต้องการจะหยุดอัดนะครับ ให้เราดูใน notification ของเรานะครับ เลื่อนข้างบนลงมา นะฮะ มันก็จะมีปุ่มนี่เลย record in progress ใช่ไหมครับ ให้เราแท็บไปทีหนึ่งเพื่อเราจะหยุดถ่ายนะครับ ตอนนี้เราทำการหยุดแล้ว เราก็สามารถที่จะดู ขออภัยนะ ไม่ค่อยชัด เราจะดูก็ได้หรือจะลบก็ได้นะครับ ในกรณีเอาลองกดดูนะครับ ว่าที่เราอัดมาเป็นอย่างไรบ้าง มันก็จะมีโฆษณาตามมาด้วยนะครับ ก็อย่าไปสนใจมันนะครับ เราต้องการดูวิดีโอของเรานะครับ นี่นะครับ นี่วิดีโอที่เราอัดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถกดดูได้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เลือกแอปที่จะใช้นะครับในการดูแล้วก็กดดูได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือหน้าจอที่ผมอัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ ฮะ เสียงไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยไม่ขึ้นนี่นะครับที่เมื่อกี้ที่ผมกดไปนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะที่เราเลื่อนเลื่อนกดกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ติดปัญหาเรื่องการถ่าย capture หน้าจอแล้วไม่เห็นนะเราต้องการอยากให้เห็นก็เนี่ยฮะ ส่วนวิธีการจะเอามันออกก็ง่ายๆนะครับ กดค้าง นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง แค่นี้เองมันก็จะหายไปจากหน้าจอเราแล้วถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ตัวคลิปที่เราถ่ายนะครับ สามารถ trim นะ trim ก็คือแบบ crop หน้า crop หลังเอาส่วนที่เราตอนที่เราเลื่อนปิดอะไรเงี้ยที่เราไม่เอานะ สามารถเขาเรียกว่านะกดได้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะฮะในวิดีโอสมมติวิดีโอของผมนะอันนี้นะครับ เรากดเข้าไป แก้ไขแก้ไขข้างล่างนี้ครับปุ่มแก้ไขนะฮะ เราต้องการแก้ไข ปุ๊บมันก็จะมีมาขึ้นแถบให้เลือก ตอนต้นนะตอนนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนครับเราก็เลื่อนไปครับ ตอนต้นผมไม่สนใจ ผมสนใจตอนจบ ผมไม่อยากให้คนเห็นตอนผมเลื่อนปิดข้างลงบนนะครับ เราก็เลื่อนนี้เราจบที่ประมาณเท่านี้แค่นี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับแล้วเรากด save ด้านบนนี่ครับพอกด save ปุ๊บทุกอย่างก็คือจะจบเท่าที่เราทำการอัดไว้แค่เมื่อกี้เลยนะครับ อย่างนี้เองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ท่านใดชอบ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเราไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ